เมื่อกี้เผลอผิด เนาะ ทำไม ได้ได้ละ โคตร ช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยได้เปิด หน้านะฮะ ถ้าใคร ถ้าใครถามผมผมมาดูคลิป คลิป คลิป คลิปนี้ได้นะ เก็บลืมนะห่วย โอเค แขน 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 แขนไม่เห็นยาวเลย โอ้โห เอาอย่างนี้ <coughs> โอ้ไอเลย พี วี เมื่อคุณกดเร็วมากเกินไปเมื่อกี้ ตั้งนะขอทำตรงนี้โอเคทำเสร็จละ ที่เสียงผมโอ้ ที่ผมพูดเบาคือไม่ใช่นะ เสียงแหบ ห่วย ใหญ่เกิน เล็กก็เบี้ยว อืม โอเค คราวนิ้ว อ่าแล้วก็อะไรต่อวะ อ๋อ เกือบลืมมาให้ทุกคน ว้าว ทำไมแต่ เจ๊ ง่วง แล้วตื่นมาทำคลิปเลยตอนนี้เนี่ย ผมอาจจะทำ ตาม ยี่ ยี่ มืออยู่นิ่งๆหน่อยดิ โอ้ ห่วย โอเค อืม อืมถูกแล้วร้านนี้ถูกแล้ว เมื่อกี้ บัดอะไร แบบนะ ขอเวลาทำตามสักครู่หนึ่งนะ สี่นาทีละจะลงจะลงวิดีโอนี่แหละจะลงวิดีโอ แต่แค่มาในช็อต โอเค แค่นี้ก่อนขอทำตาโอเคทำเสร็จแล้วทำตาเสร็จแล้วโคตรไม่สวย ไม่สวยจริง รอปากแบบไหนดีแบบนี้กันนะ อ่าทุกคนครับปากมัน มันมันเป็นสีแดงหรือสีดำ อ๋อ เออสีแดงไปก่อนแล้วกัน น่าจะ เออแดงถูกแล้วเออเออเออ ไหน เหนื่อยแล้วอ่ะ จิวเกจิเวเกบุชียาทีวาโกโน ทีวาเฟเวอร์ทรีทูคาเยโน ดีวาเฟเวอร์ทรีไอทีวาโกโน ทีวาเฟเดอทรีทูวันโก เนย เสร็จแล้วฮะ จบ จอบอ <laughs> เหมือนพี่กบ